สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ เราก็เติมแก๊สมาแล้วนะคะ เติมแก๊สมาให้ลูกชายแล้วนะคะ ก็สองถังเลยนะคะ โอ้โห พ่อไม่มีใครอยู่เหรอ อ้าว
ตลาดน้อยเดี๋ยวดู
ร้านน้อยอยู่คนเดียวบ่
เออไม่รู้ว่าขาย
อ๋อ แกบอกว่าไม่รู้ที่จะขายให้นะคะ เอฟ ซี เพราะว่าคุณตาไม่อยู่นั่นเองนะคะ โอ้ วันนี้เราก็ฟาวแล้วนะคะ มาก็ไม่มีใครอยู่เนาะ
ก็จะมาหามะม่วงไปปลูก
ไหนดูก่อนดูเฉยๆนะคะ เอฟ ซี มีแต่หลานน้อยอยู่เพิ่นประจักแนวขาย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเราวันหลังเรามาใหม่นะคะ โอ้ต้นพริกก็งามแถวพ่อนี่ ต้นพริก
อันนี้บอกต้นคูณหนอน
ไหน ไม่ดอก็เอาหลดนะ เราเราประจักความขายเนาะ พ่อมีเบอร์แกอยู่นะ เอองามดีนะ พ่อก็มีเบอร์แกอยู่ไม่ใช่เหรอ
โอ้
เออโทรดูสิ เราก็สั่งแกบอกไว้ให้เอาต้นคูณไว้ให้หน่อยนะ อันนี้น่าจะสวยอยู่ แต่ที่นาป้าเป็นอีกแบบนะไม่ใช่แบบนี้ น่าจะเป็น
คนละ
น่าจะเป็นดอกสวยค่ะที่นาป้าที่ เอฟ ซี เอามาให้นะคะ อันนี้มันคูณเหลืองนะคะทุกคน อันนี้คูณเหลืองเดี๋ยวจะให้ อ้าวมีต้นมะตูมด้วยนะคะนี่ ก็จะไม่ค่อยเห็นนะ จริงๆมะตูม นี่มะตูมนี่เขาตอนเอาหรือเปล่าหรือว่าเอาเมล็ดนะคะ อันนี้น่าจะเป็นเงาะหรือเปล่า ต้นใหญ่มาก ก็หาผลไม้นี่ค่ะไปปลูก อันนี้อะไรนะคะสามฤดูก็มีแล้วนะคะสามฤดูของเราก็มีแล้วสามต้นนะคะ อันนี้อะไรเนาะเขียนไว้ในใบมัน อันนี้ต้นอะไรนะ เป็นดอกแล้วค่ะนี่ อยากจะได้ต้นเอ่อหม่อนเนาะต้นหม่อนอยากได้อยู่ ที่เขากิน เมล็ด โอ้โหเป็นดอกแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวรอให้พ่อโทรถามเดี๋ยวก็จะเอาซื้อกลับไปปลูกนะคะ ต้นคูณ เหลือแต่เด็กนะคะทุกคน เหลือแต่เด็ก เดี๋ยวก็รอก่อนถามถามตาก่อนนะคะ โอ้โหอันนี้ดอกอะไรนะคะดอกแก้วใช่หรือเปล่า อ๋อหอมมากเลย น่าจะซื้อไปปลูกสักต้นนะคะนี่ อันนี้เขาเรียกว่าดอกแก้วหอมมากๆหอมชื่นใจ ร้านนี้ก็มีนะคะที่เราถ้าเราอยากได้ก็สั่งสั่งไว้ก่อนเพื่อนก็จะเอามาให้ถ้าไม่สั่งก็จะไม่ค่อยได้ ก็มี ดอกไม้หลายๆอย่างนะคะในร้านของคุณตา พ่อกำลังโทรนะคะ เอฟ ซี อยู่ฝั่งนู้น อือหือ โอ้โหคุณแม่เจอแล้วค่ะ เอฟ ซี นะคะอันนี้เขาเรียกว่า ดอกอะไรเนี่ยทำไมใหญ่จังเลยดอกว่านนะคะนี่ดอกว่าน ดอกว่าน ตอนนี้เดี๋ยวรอพ่อโทรก่อนนะคะเดี๋ยวเราก็ค่อยเดินทางกลับถ้าไม่เจอก็ ก็คงจะกลับเพราะว่าเพิ่นไม่จักไม่รู้ราคานะคะน้องๆโอ้โห อันนี้น่าจะเป็นโมกนะคะ ที่บ้านคุณแม่ก็มีแต่แต่ไม่หอมเท่าดอกแก้วนะคะต้นโมกก็จะไม่หอมเท่าดอกแก้ว โอ้โหเย็นดีจังเลย โอ้เพิ่นเอาออกไปแล้วนะคะนี่ ตรงนี้ก็จะมีอีกแบบแล้วก็จะมีมะพร้าวโอ้อันนี้ก็สวยงามนะ ที่ห้อยม่วงๆนี่ก็ โอ้เย็นดีอันนี้ต้น ฮกหลงนะคะ โอ้อันนี้พญาแย่ๆหรือเปล่านะคะ เอฟ ซี นี่ สวยดีนะลายๆนี่ก็ ดอกคูณสวยมากเลยค่ะ เอฟ ซี โอ้โห อันนี้เป็นคูณเหลืองนะคะ ถ้ามันดอกมันดกมันก็คงจะเยอะนะคะนี่ อันนี้เป็น หมากคูณนะคะ เอฟ ซี โอ้สวยสวยสวย คุณแม่ก็อยากได้สักสี่ห้าต้นนะคะไปไว้ที่บ้านไร่ แต่วันนี้เจ้าของร้านไม่อยู่นะคะก็เลยไม่ได้ซื้อ อันนี้เห็นอยู่ริมถนนนะคะก็เลยถ่ายอันนี้ยังไม่ดกนะคะถ้ามันดกก็งามกว่านี้อีก มาเจออีกต้นนะคะเยอะมากเลยติดถนนนะคะทางกลับบ้านกกอกเนี่ย โอ้อันนี้เขาไม่เอาไปให้บอพ่อ โหถ้าเรายกไปได้นี่ต้นเท่าไหร่นะเนี่ย
โอ้เป็นมือ
<laughs> พ่อบอกว่าถ้ายกไปอันนี้นี่นี่เอาอันนี้ไปพ่อนี่เอาไปปลูกนี่ เอาพันธุ์มันไป มันดกมากเลย
เยอะแยะ
เอาไปหยอดไว้ตามหลุมนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวเราจะเอาไปหยอดไว้ อือหือ อยากได้อยากได้ค่ะ เอฟ ซี
เอาเอานี่ไปก่อนไป
ใช่ค่ะพ่อบอกว่าเอานี้ไปก่อนนะคะเอาต้นไปไม่ได้นะ จริงๆอยากได้ไปเป็นต้นเลยค่ะเอาไปวางไว้ที่บ้านไร่นะ พ่อบอกว่าเอานี้ไปก่อนนะคะ <laughs> โอ้ยเขาก็จะมีต้นดอด้วยใช่ไหมพี่
เออ
อือหือเด็ดเอาเลยเด็ดเอาเลยถ้าเอาไปไม่ได้เราก็เด็ดเอานะคะสงกรานต์เราก็จะเอาแบบนี้แหละค่ะ เอฟ ซี เอาไปมัด เออใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเราส่งน้ำพระด้วยวันนี้ เดี๋ยวเราเก็บเอาพรุ่งนี้เช้าก็แล้วกัน
ส่ง ส่งน้ำพระย้อนหลัง
ย้อนหลังนะคะย้อนหลังย้อนหลังเอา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 เยอะๆโอ้โห ทำไมสวยขนาดนี้เนาะ
ตั้มพ่อ
อยากได้จังเลยอยากได้บอกให้พ่อยกไปไว้บ้านไร่นะคะ เอฟ ซี ยกไปทั้งต้นเลย ถ้าเอาไปได้ถ้าพูดเหมือนหนังการ์ตูนเนาะ ก็ขอซื้อจากเขาเอาไปเลยได้นะ เอฟ ซี โอ้โห สวนแห่งนี้นะคะก็จะมีหลายต้นเลยทีเดียวนู่นนู่นนู่นต้นนู้นอีกต้นนู้นอีกโอ้ยทำไมงามขนาดนี้นะ
เขาก็บอกให้เขาก็แพงไว้ผม
มีทุกต้นเลยนะคะ เอฟ ซี เขาก็แพงไว้เนาะ เขาก็รักเนาะมันงาม
ขอเอาเขาก็ให้ก็ได้
ขอเขาก็ให้ถ้าพ่อจะขอแต่ว่าจะเอาไปได้ไหมล่ะ
พี่น้องช่วยหน่อยนะ
เอาไปไม่ได้ญาติพ่อเองนะคะนี่ พี่น้องบ้านกวนบุญเรานะคะโอ้อยากได้อยากได้
เอาไปเอาก็ได้เลยนะ
ไว้เอา <laughs> เอาเอาไปไปไปดูหอมไหม เอ้ามันก็หอมดีอยู่นะ นี่แม่จะเอานี่นี่จะเอาหมากมันนี่นี่โอ้ย ไม่เอาที่มันร่วงแม่จะเอาแบบเก็บเอาแบบนี้เลยค่ะ ไม้มงคลนะคะทุกคน
เอ้ยมาเลย
โอ้ยไม้มงคลเดี๋ยวเราจะเอาไปหยอดนะคะเพราะว่าเอาไปหยอดสุดเลยนะคะบนถนนทางเข้า นี่พ่อนิ่มว่าเอาได้ให้แค่นี้อะค่ะ เอฟ ซี โอ้ย แม่ก็ไม่เอานะคะที่มันร่วงแม่จะเอาแบบอยู่ด้านบน โอ้ยได้เต็มคันรถแล้วนะคะนี่ อันนี้เอาหมากมันไปก่อนนะคะหมากคูณ เขาเรียกว่าดอกคูณเสียงแคน พ่อจะทำไงพ่อ จะมัดใส่รถบ่ โอ้โหรถมาแบบเร็วเลย ต้องถอยซะแล้ว ต้นใหญ่มากนะคะ เอฟ ซี แล้วก็ดอกดกด้วย ดูมืดฝนมาอยู่นะคะวันนี้ไม่รู้ตกหรือเปล่าถ้าตกก็ดีเนาะ ตรงขอบถนนก็จะมีดอกคูณเยอะมาก แม่เห็นก็เลยลงมาดูนะคะมันสวย ถ้ามันมีหลายสีก็ดีเนาะ โอ้โห อันนี้ใส่รถไว้นะคะทุกคน
ย้อนหลังย้อนหลัง
ย้อนหลังนะคะโอ้ย สวยๆแล้ว โอ้ต้องเอาไปเอาเชือกมาเอานะเอาไปไว้ใส่ขัน แต่เราเก็บเอาต้นไหนก็ได้มันเยอะ เอาพาดไว้ด้านหน้านู่นก็ได้วางไว้เลยด้านหน้ารถเลยให้มันปลิวไปรถ <laughs> <laughs> นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออ นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ มาจากเอ่อเติมแก๊สนะคะแล้วก็ซื้อผงซักผ้าแล้วก็ แชมพูนะคะสบู่ให้กับลูกๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ